คุณครูจะชวนเพื่อนๆมาร่วมกันทำสมูทตี้มะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่นะคะ ค่ะ บ่ายวันนี้นะคะ คุณครูก็อยากจะทานอะไรที่มันสดชื่นสดชื่น คุณครูก็เลยขอนำเสนอเมนูสมูทตี้ มะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ ค่ะ คุณครูก็ เตรียมวัสดุอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่สำเร็จรูปแล้วจากน้องฝากมาให้ แล้วก็ใส่นมสด ใส่น้ำผึ้งดอยคำที่เพื่อนฝากมาให้อีกนั่นแหละค่ะ แล้วก็ใส่ น้ำตาลโตนด น้ำแข็ง เป็นเครื่องดื่ม คลายร้อนกันค่ะ สมูทตี้มะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ คุณครูมีวัสดุอุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ ใส่นี่ลงไปก่อนนะคะ ใส่ไปเลย นมสดค่ะ ผึ้งดอยคำค่ะ ของแท้ เพื่อนฝากมาให้ ส่วนอันนี้นะคะ น้ำตาลโตนดจากเพชรบุรีค่ะ นิดหน่อยนะคะ น้ำแข็งค่ะ คุณครูก็จะใส่น้ำแร่โซดาไปเล็กน้อยนะคะ ของห้วยกระเจ้าค่ะ นิดหน่อยค่ะ สมูทตี้ มะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ เป็นเมนูอร่อยอร่อยคลายร้อนกับคุณครูในบ่ายวันนี้นะคะ ค่ะ นี่ค่ะสำเร็จแล้ว สมูทตี้ มะม่วงหาวมะนาวโห่อร่อยอร่อยมาร่วมทานกับคุณครูเลยนะคะ ค่ะ หอม น้ำตาลโตนด หอมน้ำผึ้ง แล้วก็มีกลิ่นไอของมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ รสชาติของเขาค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ อมเปรี้ยว อมหวาน อมมันจากนมสดนะคะ ชื่นใจค่ะ เพื่อนๆ ง่ายๆค่ะ ลองลองไปทำดูนะคะ เนี่ยค่ะ สุดยอดจริงๆค่ะเพื่อนค่ะ บอกได้เลยว่า สมูทตี้มะม่วงหาวมะนาวโห่อร่อยสุดๆเลยค่ะ คลายร้อนดีจริงๆเลยนะคะ ค่ะ คุณครูก็จะขอจบคลิปในการนำเสนอทำสมูทตี้มะม่วงหาวมะนาวโห่ใส่นมสด พร้อมทั้งใส่น้ำผึ้ง ใส่นมสด ใส่น้ำตาลโตนด ค่ะ อร่อยอร่อย ค่ะ ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้คุณครูด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ ดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ ในวันอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ